สวัสดีตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ยายติ๋มจะมาทำมานี่ค่ะ พัน อ่าพันใยมะพร้าวเนี่ยนะคะ พันใส่เสาเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะปลูกไม้เลื้อยนะคะ ยายติ๋มพันทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าเสาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มีแมวค่ะ แมวหลงมาอยู่ด้วยค่ะนี่ แมวหลงมาอยู่ด้วยค่ะ มาช่วยยายติ๋มทำงานเฉยเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่มี ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ ไม่รู้จะชื่ออะไรดี น่ารักด้วยค่ะ หน้าขาว แมวสองสี สามสีเลยค่ะ สีดำสีขาว ก็สี ถ้าเท่าเดี๋ยวยายติ๋มจะเลี้ยงไว้อยู่ค่ะ ถ้าสมมติว่า มันไม่ไปไหนอะตัวผู้ด้วยค่ะเนี่ย <laughs> ไข่ เลอะเลยค่ะ ยายติ๋มจะเลี้ยงไว้นะคะนี่ น่ารักด้วยค่ะ ยังไม่รู้ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ พี่เพื่อนๆพอจะมีชื่อบ้างไหมคะ ชื่ออะไรดีเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ ใยมะพร้าวเพื่อที่จะปลูก ไม้เลื้อยนะคะ ปลูกไม้เลื้อยด่างค่ะ ยายติ๋มยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าจะเอาไม้เลื้อยด่างอะไรมาลง เดี๋ยวยายติ๋มต้องดูในเน็ตก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ เป็น เอ่อ หินอ่อนด่างค่ะ มีของเก่าอยู่แล้วค่ะยายติ๋มก็เลยจับ ให้เลื้อยขึ้นซะเลยค่ะ เดี๋ยว อีกห้าต้นนี้ ยายติ๋มต้องไปหา มาเลื้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปตลาดนัดพัทยานะคะ ตลาดนัดต้นไม้พัทยาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงาม ปลูกไม้เลื้อยด่างค่ะ นี่ทำแบบนี้เลยค่ะนี่ นี่ยายติ๋มทำเองเลยนะคะนี่ นี่ต้นต้นต้นนี้ยังยังไม่มีอะไรจะปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มจะไปตลาดนัดต้นไม้ เพื่อที่จะไปซื้อไม้เลื้อยด่างมาปลูกนะคะ ส่วนต้นนี้มีแล้วค่ะ ต้นนี้ปลูกต้นนี้ค่ะเพื่อน นี่ ยายติ๋มจะเอาต้นนี้มามาเลื้อยนะคะ ส่วนกอนี้ ยายติ๋มเอานี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะยายติ๋มปลูกเยอะแยะสารพัดต้นไม้ค่ะ แต่ยายติ๋มไม่รู้จักชื่อมันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไม้เลื้อยเนี่ยปลูกเองนี่ค่ะยายติ๋มไม่รู้จักชื่อเลยค่ะเนี่ย ปลูกเฉยๆไม่รู้จักชื่อค่ะ เพื่อนๆคะ ยายติ๋มพันเนี่ยค่ะ ไอเปลือกมะพร้าวนะคะ เปลือกมะพร้าวสับกับ ต้นเสานะคะ เพื่อที่ยายติ๋มจะปลูกไม้เลื้อยค่ะ ยายติ๋มสั่งเปลือกมะพร้าวมาจากลาซาด้านะคะ ม้วนหนึ่งเบ้อเร่อเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ยายติ๋มพันเนี่ยค่ะ พัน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 เพื่อที่จะปลูกไม้เลื้อยนะคะ อันนี้ยายติ๋มได้แล้วนะคะเนี่ย เนี่ยยายติ๋มได้แล้วหนึ่งต้น แล้วยายติ๋มก็ได้แล้วหนึ่งต้นเนี่ยค่ะ อันนู้นก็ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งต้น ไม่รู้จักชื่อนะคะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ ไม้เลื้อยเด้อ อันนี้ไม้เลื้อย หลังจากปลูกบอนปลูกกล้วยไม้เสร็จแล้วยายติ๋มก็มาไม้เลื้อยนะคะ นี่ค่ะ น้ำตกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มีปลาด้วยนะคะ ปลาตัวเล็กๆ สำรวจค่ะ สำรวจค่ะเพื่อนๆ สำรวจ นี่ยายติ๋มทำไอ้นี่ด้วยค่ะในวันเนี้ย ทำไอ้นี่ด้วยค่ะ Where's my basket? นี่ค่ะ ยายติ๋มเอาเม็ด เอาปุ๋ยเม็ดใส่เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไปเสียบกล้วยไม้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ยายติ๋มเสียบไว้ทุกอันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยายติ๋มเสียบอย่างนี้นะคะ ใส่ปุ๋ยเม็ดเหลืองๆค่ะ ปุ๋ยคอสโมโคนะ แล้วก็เสียบไว้ อยากเห็นตอนมันออกดอกนะ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่ค่ะยายติ๋มใส่ปุ๋ยนี่ เพื่อนๆดูต้นเสน่ห์จันทร์ยายติ๋ม เอียงกระแทกแน่ นิ่มมันนิ่มมันนิ่ม นี่ค่ะยายติ๋มจะ ไปหาไม้เลื้อยมาเลื้อยค่ะ ยังไม่รู้เลยจะเอาไม้เลื้อยอะไรค่ะ เพื่อนๆดูน้ำยายติ๋มมีน้ำมี เอ่อที่อาบน้ำข้างนอกในสวนด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆยายติ๋มก็อาบน้ำเนี่ยอู้น้ำร้อนมาก นี่ค่ะ outdoor shower ค่ะ <laughs> เวลาร้อนๆเนี่ยค่ะ เวลาร้อนๆก็อาบนี่เลยค่ะ ไอเดียดีไหมคะ เสร็จแล้วก็มาแช่นี่ค่ะ แช่น้ำอุ่นเนี่ยค่ะ ร้อน ทำเสร็จอาบน้ำเสร็จนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีเปนอนพร้อมค่ะ มีเปค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม <laughs> นอนหลับแล้ว แม่นาง นางฟ้านั่งมองน้ำตกนะคะ ค่ะ มุมนั่งจิบกาแฟนะคะ เช้าๆก็นั่งจิบกาแฟนี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะยายติ๋มไปตลาดนัดพัทยามาแล้วนะคะ ตลาดนัดต้นไม้ค่ะ ได้เนี่ยค่ะ ได้เนี่ยมาลงตรง ตรงเสาตรงนี้นะคะ เสาคอนกรีตเสาไม้เลื้อยค่ะ ได้เป็นต้นนี้ค่ะ ไม่รู้จักชื่อ ตอนซื้อก็รู้อยู่ค่ะ พอถึงบ้านแล้วลืมชื่อค่ะ ส่วนกอนี้ ได้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะ มากอนี้ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ได้ได้ต้นนี้ค่ะ ได้กอนี้ก็ได้ต้นนี้ค่ะ ไม่รู้จักชื่อเหมือนเดิม ยายติ๋มได้ต้นนี้มาด้วยนะคะ ไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ ตอนซื้อก็รู้อยู่ค่ะ แต่ตอนปลูกไม่รู้ว่าชื่ออะไร ยายติ๋มจะมาพันปลูกตรงนี้นะคะ ให้มันเลื้อยขึ้นตรงนี้ค่ะ ส่วนต้นตรงนี้นะคะ ตรงที่อาบน้ำตรง ตรงน้ำตกเนี่ยค่ะ ยายติ๋มได้ต้นนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เอาโบ เอาโบอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ยายติ๋มไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ ไม้กระแสดังๆเมื่อก่อนนะคะ ยายติ๋มเอาลงดินแล้วค่ะ ปลูกไว้เนี่ยค่ะ กำลังขึ้นยอดใหม่ แตกหลอดใหม่นะคะ สวยงามค่ะ ฮาร์ปขาวด้วยนะคะ เสานี้ได้ต้นนี้ค่ะ ให้เลื้อยขึ้นตรงนี้นะคะ เสานี้ก็ตรงนี้ค่ะ ได้ต้นนี้ค่ะ ไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ ตอนซื้อก็รู้นะคะ แต่ตอนมาถึงไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้ ส่วนเสานี้ก็ได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ในเรือนกล้วยไม้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะยายติ๋มเอาของที่มีอยู่อะค่ะ มาจับใส่ไม้เลื้อยแบบนี้ค่ะ อันนี้ยายติ๋มก็ได้หนึ่งต้นนะคะเงี้ย สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ได้กระถางหนึ่ง ยายติ๋มเอาของเก่าที่มีอยู่นะคะมาจับ ใส่ใส่เข้าไปในไม้ ไม้เลื้อยเนี่ยค่ะ จำชื่อไม่ได้สักต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วน ต้นไม้แนวตั้งยายติ๋มก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะยายติ๋มไปแบ่งเอาจาก เอ่อของเก่าของเขาอะที่มีอยู่ แล้วก็มา ปลูกเพิ่มค่ะ เริ่มจะสวยงามแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นนี้ยายติ๋มแบบได้แบบนี้นะคะ ฉลู ต้นอะไรก็ไม่รู้ยายติ๋มจำชื่อไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยายติ๋มจะ ให้ คนที่เขาจำชื่อได้ มาเขียนชื่อแปะให้นะคะ ยายติ๋มจำชื่อไม่ได้เลยสักต้นค่ะ นี่ค่ะ ทั่วๆไปในเรือนกล้วยไม้เนาะพี่น้องเนาะเนาะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา ดูเป็นเพื่อนกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ